สวัสดีครับ ผมโค้ชเนเน Perforhealth นะครับจากเพจ Perforhealth นะครับพอดีผมได้มีโอกาสรู้จักกับครูใหม่จากเพจพละครูใหม่นะครับแล้วก็ ครูใหม่เนี่ยได้ชวนไปฝึก Rescue Swimmer ซึ่งผมก็ได้มาคิดทบทวนว่าแบบ Rescue Swimmer มันจะตอบโจทย์อะไรเราในการฝึกครั้งนี้นะครับผมก็มองย้อนกลับไปว่าผมก็ได้สอน Water Safe and Life Saving ให้กับนักศึกษา ผมมองว่าถ้าเกิดไปฝึก Rescue Swimmer หรือว่านักกู้ภัยทางน้ำทางทะเลนะครับ มันสามารถที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับนักศึกษาได้ไม่มากก็น้อยเพราะว่าการสอน Water Safe and Life Saving อ่ะเป็นการ เรียกว่า สอนโดยการใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ช่วยเหลือและ ผู้ที่ประสบภัยอยู่นะครับแต่การฝึก Rescue Swimmer เนี่ยเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยใช้ตัวเปล่าลงไปว่าย ว่ายน้ำลงไปลากผู้ประสบภัยด้วยตัวเปล่าและสามารถช่วยผู้ประสบภัยท่ามกลางพายุได้ด้วยตัวเปล่าประมาณนี้ครับ อีกอย่างครับในประเทศไทยนะครับ มีคนจมน้ำเสียชีวิตมากถึงสิบคนต่อวันนะครับและเป็นเด็กที่อายุ ห้าถึงเก้า ขวบเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับและในเดือนเมษาทุกๆปีนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นมากกว่าทุกๆเดือนเพราะว่ามีการ ไปเล่นน้ำไปทำกิจกรรมนะครับเด็กต่างจังหวัดก็จะไปเล่นน้ำคลองเล่นอะไรกันพ่อแม่ก็อาจจะไม่มีความรู้หรือว่าปล่อยปละละเลยนะครับเด็กที่อายุ ห้าถึงเก้า ขวบก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็จมน้ำเสียชีวิตเป็นอันดับสูงสุดนะครับ ทีนี้ ผมมองว่าการฝึก Rescue Swimmer เนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าทำให้ skill ผมมีมากขึ้นรู้เทคนิคในการเข้าช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยรู้เทคนิคในการ เรียกว่าการกระโดดการว่ายน้ำยังไงให้ผู้ประสบภัยเนี่ยไม่กดเราลงไปในน้ำการป้องกันตัวยังไงไม่ให้ผู้ประสบภัยเนี่ยกอดเราแล้วก็กดเราลงไปในน้ำประมาณนี้ครับผม ตอนแรกผมเข้าไปวันแรกเลยนะครับตื่นเต้นมากเพราะว่าเจอแต่คนที่ใส่ชุดทหาร ซึ่งผมมองว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวที่เป็นประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เคยมีการฝึกทหารอะไรเลย วิชารอดอก็ลืมไปหมดแล้วการซ้ายหันขวาหันอะไรพวกนี้ลืมไปหมดแล้วฉะนั้นต้องมีการแบบสังเกตว่าเขาจะทำยังไงบ้างซึ่ง ผมสังเกตทุกคนที่ใส่ชุดทหารเขามีเครื่องหมายมีล่มมีเสือคาบดาบมีซิลมีรีคอน ผมไปเอ้ยเราจะไหวไหมเนี่ยการฝึกทั้งห้าวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ ทักไปหา ครูใหม่นะครับจากเพจพละครูใหม่ว่า พี่พอดีทาง คณะครูเขาทักมาว่าจะต้องตัดผม ผมจะต้องตัดผมแบบไหนพี่ พี่ใหม่ก็ เช็ดกลับมาว่า ตัดเบอร์ศูนย์แล้วก็เบอร์หนึ่งนี่ผมก็คิดแล้วว่าต้องโดนแน่ๆไอ้ห้าวันนี้ต้องโดนเล่นแน่ก็เลยตอนนั้นกำลังโกนหนวดพอดีก็เลยโกนหัวเลยโกนหัวตัวเองเลยแล้วก็วันที่ไปฝึกก็จริงๆครับก็คือเปิดพิธีเสร็จก็เหนื่อยตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิดพิธีเลยอันนี้ครับแต่ก็ถ้าถามว่า กลัวไหมหรือว่าตื่นเต้นไหมผมรู้สึกว่า ผมเตรียมความพร้อมของร่างกายไว้ตลอดอยู่แล้วซึ่งเราเป็นนักกีฬาเราก็ออกกำลังกายอยู่ทุกวันสม่ำเสมอซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราเตรียมความพร้อมอย่างสม่ำเสมอและมีการ weight training มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการฝึกในแต่ละวันผมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับผม ผมมองว่าหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยทหารตำรวจหรือว่า ดับเพลิงต่างๆนะครับผมมองว่า หลักสูตรนี้ควรจะมาฝึกนะครับและควรจะส่งตัวผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาฝึกเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ เรียกว่าช่วยเพิ่ม skill ให้กับเจ้าหน้าที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเดินทางทางน้ำหรือว่าเวลาเกิดอุทกภัยทางน้ำเนี่ยเขาจะอุ่นใจมากขึ้นถ้าเกิดเรามีเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถมีร่างกายแข็งแรงรู้เทคนิคการเข้าช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่ง ก็มีข่าวมากมายนะครับที่มีนักกีฬาว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นครูสอนว่ายน้ำหรือกู้ภัยลงไปช่วยผู้ประสบภัยแต่ผู้ประสบภัยเนี่ยรอดชีวิตนะครับแต่ว่าคนที่ช่วยเนี่ยดันเสียชีวิตซะเองนะครับนี่แหละครับทำไมถึงต้องฝึก Rescue Swimmer แล้วก็ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการฝึก Rescue Swimmer นะครับเราสามารถนำกระจายความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่กับบุคคลทั่วไปให้เขา มีคมนาคมทางน้ำหรือว่าทำกิจกรรมทางน้ำเนี่ยได้อย่างปลอดภัยและสามารถดูแลคนรอบข้างได้ ส่วนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเวทเทรนนิ่งการว่ายน้ำการวิ่งอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปพูดในคลิปต่อไปว่าผมจะเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง แล้วก็การเตรียมระยะเวลาในการเตรียมความพร้อมเนี่ยไม่ได้มีระยะเวลาที่ตายตัวเพราะว่าผมเตรียมความพร้อมของร่างกายอยู่อยู่เสมออยู่แล้วทุกทุกวันนะครับแล้วก็การฝึก weight training เนี่ยจริงๆแล้วการใช้ดัมเบลนะครับเราก็มี power box นะครับซึ่งเป็นดัมเบลที่สามารถปรับน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมาย ไอเทมที่ผมสามารถนำไปได้ทุกที่ ผมนำไปฝึกได้ทุกที่เลย แล้วผมก็เช็คร่างกายของตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลาเลย เดี๋ยวผมมีไอเทมอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ และนี่คือสองไอเทมเด็ดที่ผมใช้ฝึกที่บ้านนะครับ และสามารถพกพาไปได้ทุกที่ เวลาที่ผมไปอบรมที่ไหนก็ตาม ผมก็สามารถนำติดรถไปได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น power box ดัมเบลปรับน้ำหนักได้ ไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมาย และสามารถเล่นได้ทุกท่า ไม่ว่าจะเป็นท่า shoulder press arm curl double arm row ท่า bench press นะครับ ซึ่งเมื่อเราออกกำลังกายด้วยแรงต้านหรือว่า weight training ด้วยดัมเบลแล้วนะครับ เราอยากรู้ว่ามวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยพัฒนาไปได้แค่ไหน และมวลไขมันของเราเนี่ยลดลงมากแค่ไหน เครื่อง InBody Dial นะครับ เป็นเครื่องที่สามารถวัดได้ทั้งมวลกล้ามเนื้อ มวลไขมัน เมื่อเรารู้มวลกล้ามเนื้อมวลไขมัน เราสามารถนำไปประยุกต์และวางแผนโปรแกรมการฝึกซ้อมของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ครับ และถ้าใครสนใจสั่งซื้อ Power Box หรือว่า InBody สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Inbodyhealth โดยอย่าลืมนะครับใช้โค้ดส่วนลดโค้ชเนครับ